กราบสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวนะ ก็อาจจะอันตรายเล็กน้อยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมนะก็จะขึ้นไปยังป่าแถบนี้นะก็ฝนไม่ได้ตกนานแล้วพี่ๆก็อยากจะไปดูนะ ว่าจะเจออะไรไหมนะจากป่าด้านบนนู้นนะก็คิดว่าจะมาตามเก็บพวกผักนะพี่ๆแล้วก็จะมาดูเห็ดโคนนะเพราะว่าช่วงนี้ เฮ้ย เสียงใครอะพี่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอะ เมื่อกี้ผมหูฝาดหรือเปล่า เฮ้ย พี่ได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย ยังไม่ทันเปิดตัวก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลยพี่ คลิปยังไม่ทันเริ่มเลยนะพี่ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม นี่ ไม่ทันเปิดตัวก็ได้ยินคนทะเลาะกันเลย ใครมันทะเลาะกันนะพี่ เหมือนเสียงจะเริ่มเงียบแล้วนะพี่ ได้ยินหรือเปล่าครับ มาปุ๊บเนี่ยก็ได้ยินเสียงเลยพี่ ทำเอาผมเนี่ยงงไปตามๆกันเลย แล้วก็ยุงนี่เยอะมาก พี่ได้ยินหรือเปล่า เสียงใครมันทะเลาะกันนะ ประเด็นคือที่ที่ผมจะไปพอดีเลยพี่ เฮ้ย มันด่ากัน อืม มันด่าอะไรกันนะพี่ ได้ยินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่า พี่ๆเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่ผมได้ยินมาจากด้านบนนะ ได้ยินหรือเปล่าครับ ได้ยินหรือเปล่าพี่ เสียงมันทะเลาะกันนะ ตอนนี้ให้ไปกองหลังนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันเจอคนทะเลาะกัน นี่ใครมาทะเลาะกันเนี่ย มันจะทะมันจะสู้นะ มันเหมือนบอกว่าเข้ามาเข้ามานะ เฮ้ย มันฤาษีไม่ใช่เหรอพี่ มันเป็นฤาษีกับ ไอ้เจ้าหมอผีตัวนั้นหรือเปล่า ที่มันเล่นงานพวกผม พี่
Mơ
มันจะ ทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะเหมือนกับว่า เรื่องอะไรของมันไม่รู้นะเป็นที่ของมันนะ ของยุ่งไปก่อนพี่ไอ้เจ้าตัวนั้นนะผมเคยเจอมันด้วยนะ ไอ้เจ้าตัวอะไรนะ ผ้าถุงสีฟ้าๆนะมันคือหมอผีนะ ส่วนฤาษีเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นฤาษีแบบไหนนะ น้อง
Ghê vô. Cái bây giờ là mời đi à?
มีเปล่า
Ghê mời quá.
มีเปล่า มันทะเลาะแล้วอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เจ้าหมอผีมันร้ายมากพี่
Lên, lên, em lên, bơ bia xóa. Mà đây, mà đây, hả? Mà đây,
ทะเลาะอะไรกันนะพี่ เหมือนมันสักอะไรตรงมือด้วยนะ ยุงเยอะมากเลย มันมีแรงมาทะเลาะกันตรงนี้ได้ไง
เลย ถือเอาคุยเห็นไหม
นี่ บาปเยอะ มันไม่สนใจผมเลยนะ
มาเด้อไปสอนนะ
ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลยพี่
มาเด้อ
ไอ้จอร์จมันมีแต่คนมีของนะ ตอนนี้นะพระอาทิตย์ก็ไม่ออกเลยพี่เห็นหรือเปล่า แดดไม่ออกเลยนะ
ใส่ไว้เลย
ไม่งั้นโดนลูกหลงแน่เลยพี่พี่ มันสู้กันเหมือนคนเลยพี่เหมือนคนสู้กันเลยนะ ไม่เหมือนคนเล่นของเลยพี่ ว่า นี่มันมันจะไม่สนใจผมนะ ผมจะลองโยนไม้ไปด้วยนะ
มา这个เลย
มันไม่สนใจผมเลย
哎呀，哎呀，
ผมดูแล้วเหมือนจะเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ
เลย เลย 啊啊！
ไม้โยนไปไปที่นึงนะ นี่หมดแล้วแหละนะเซ้ยนะ มันมันจะโดนยุงกัดเลยพี่
เก็บไป เลย
อะไรนะสู้ทะเลาะกันทำไมเนี่ย จะตีกันทำไม
เก็บไปเลย
ฮะตีกันทำไม
มาเลยซาเชอ ชิบเลย
แล้วขาโดนอะไรเกาๆเลยยุงกัดเหรอ จะจุงไอ้เนอะ
เดี๋ยวนะ那个เลย ไม่ได้ต้องการนะอยู่เลย อยู่เลย
มันจะทะเลาะกันหรือเปล่า วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาหน้าไม้มานะ คลิปเมื่อวานเนี่ยโดนแบนเลยพี่ ไม่รู้ว่ามันเนื้อหารุนแรงนะแต่ที่ผมหยิบหน้าไม้มาเนี่ย คลิปโดนแบนผมก็ไม่กล้าเอามาอีกนะ มาทำอะไรกันเนี่ย ฮะ เดี๋ยวซีโมเพลอสะ ชิเพลอ มันเดินมาหาผม เอามันไม่ทะเลาะกันแล้วเหรอ หรือมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะมันใช่ไอ้เจ้าหมอผี ต่างแดนหรือเปล่านะ นเมยอยู่อะฮะ นนเมมู่กับเจออะ ฮะ
不的。
ฮะนเมมู่มู่กับเจออะ
เออ
มู่กับเจอละโอราชพ่องลาโอ
เออ
เอ้าเขาบอกเขาไม่ใช่หมอผีนะ เขาไม่ใช่หมอผีที่อยู่ด้านล่างนะนเก็บนเก็บอเพอ
เออ
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาเป็นน้องของ เจ้าหมอผีต่างแดนนะ ชนะเรื่องนะวะเก็บเบอร์แลนนะมีกระโปงเพลือ
เออเดินมา เดินเดินนะ
แล้วก็เลซ่านะ
เขาบอกว่าไอ้คนนี้
ป้านะ
เฮ้ย
เล
เขาบอกเขาบอกไอ้คนเป็นคนบ้านะพี่
เฮ้ย เลย
ผมว่าน่าจะบ้าทั้งสองนะ ดูแล้ว
ไม่ได้ใช้อะ เลยอ่ะ
ได้กินเหล้ามาไหมอ่ะหนูใส่อูเบอร์ไซอ่ะ
สเป
ฮะ หนูอูเบอร์ไซอ่ะ ฮะ
Lek แป้วอ่ะ
โอ้พี่มันพูดคำหยาบนะ
โอ้กินเล็บเปรี้ยวอ่ะ
เลย
มันพูดคำหยาบนะแต่ว่ามันผมอธิบายให้ไม่ได้นะ เป็นคำหยาบคายเอามากๆเลยพี่
มีคนเลย
มันทะเลาะกันนะ ก็คือผมมาคลิปนี้เนี่ยมันจะมาดูคนทะเลาะกันเลยนะพี่ กะว่าจะมาเยี่ยมชมนะแต่ก็
เกมเลย
คือมีเจ้าสองตัวนะผมก็น่าจะไปไหนไม่ได้นะ มันเป็นคนทำของนะ ตอนนี้มันจะ
ใช่ไหม
พนมมือนะ มันเหมือนจะบริกรรมคาถานะขออนุญาตเดินถอยหลังไปก่อนนะ ทำของใส่ผมแน่เลย เดี๋ยวใส่ทองแล้วซ่าเลยบ่ทอง ทองแล้วซ่าเลย
你给我，
มูกเจอ ลี่ทอง
你给不？
บอกมันไม่สู้แล้วเหรอ
เอามาเนอะลีทอง
เนลี่ทองแล้วซ่านะเหนื่อยเกินนะลี่
เนอะนะลีทอง
ผมบอกให้มันไปตีอะไรนะ
เนอะเนอะ
ให้มันชอบมาสู้กันนะ เนใส่นะลี่ลี่ไว้ เฮ้ยคนเดี๋ยวเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะอุ้ย ไปไหนเข้ามาแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้ว นะตามไปดูนะเฮ้ย อุ้ย อะไรอะ
嗯，么么，
ไปพอแล้วไป ทะเลาะกันไกลๆไป
เก็บไปเลยเชียร์นะบดูใส่
จะฆ่ากันทำไม ปล่อยมัน
เอ้ยเอ้ย
ไปอย่าไปทะเลาะกันทะเลาะกันไกลๆไป ในป่าไงมาทะเลาะกัน เจ้าฤาษีเนี่ยมันมันจะมีฤทธิ์ด้วยนะพี่
เฮ้ย
ไป ไป
你个干不来？
ตีกันทำไม มึงด้วยไปเลยไปโน่นไป ไปฝั่งนู้นเลยทุกเพื่อน มาทะเลาะอะไรกันตรงนี้ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นน้องของ มันน่าจะเป็นน้องของไอ้เจ้าไอ้นี้นะพี่พี่ไอ้เจ้า หมอผีต่างแดนนะเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเคยเจอมันด้วยนะ ผมว่าคลิปนี้นะก็เริ่มมืดนะพี่ดู บรรยากาศได้นะ ผมว่าผมน่าจะต้องไปก่อนนะ ฝนเริ่มตกอะนะเพราะว่า อยู่ต่อไม่ได้แล้วนะ อยู่ก็ไอ้เจ้าพวกนี้นะเดี๋ยวถ้ามันได้สติขึ้นมาเนี่ยเริ่มมืดเนี่ย ผมบอกแล้วฤทธิ์มันแรงมากนะ ติดที่ว่าตอนนี้เป็นตอนเช้านะผมก็เลยยังพอสู้แรงมันได้นะแต่ถ้าตอนมืดเนี่ยเอาแรงไม่อยู่จริงๆพี่ โอเคพี่ไว้แล้วเนี่ย ไปเจอกันอีกทีด้านนอกเลยครับ พี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกผมก็ ขออภัยนะ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่า มันเริ่มมืดแล้วนะก็ต้องขออภัยด้วยนะที่คลิปนี้เนี่ย ไม่ได้เข้าไปในป่าลึกนะเพราะว่าเปิดตัวมาเนี่ยก็เจอดีเลยพี่ได้ยินเสียง คนทะเลาะกันนะ มันจะเป็นไอ้เจ้า อันนี้นะเออ เขาเรียกว่าอะไรวะหมอผีนะหมอผีต่างแดนนะพี่กับฤาษีนะไม่แน่ใจว่าเป็นฤาษีอะไรนะ แต่ดูแล้วก็คุ้นๆทั้งสองเลย ที่คุ้นสุดก็น่าจะเป็นหมอผีนะ เหมือนมันบอกว่ามันเป็นน้องชายของหมอผีต่างแดนนะพี่พี่ส่วนตัวผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะที่มันได้พูดออกไปนะ ก็มันก็เริ่มมืดแล้วแหละผมก็ มองจากกล้องเนี่ยจะดูไม่มืดนะแต่ว่ามองถ้าเข้ามาจริงๆเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วนะพี่พี่โอเคพี่ไว้เราเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้พี่ครับผม